Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับไปเลย เหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต หรือสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็อยู่ในเกม Arena Breakout อีกแล้วนะครับผมรู้สึกว่าผมจะปรับภาพกากเกินไปนั่นเองนะครับผมนึกว่ามันจะไม่กระตุกนะครับแต่ผลปรากฏคือมันกระตุกกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมว่า <laughs> กำลังงงว่าตอนแรกผมจะลองกราฟิกต่ำใช่ไหมเผื่อมันอาจจะดีขึ้นแต่ผลปรากฏมันทำให้ผมเล่นไม่ลื่นนะครับ โอเค เพราะมันถ้าเราเอาปรับเอฟเฟกต์ต่ำกราฟิกต่ำมันจะทำให้ผมประหยัดแบตในการเล่นนั่นเองนะครับผมเลยลองดูนั่นเอง อืออันนี้เรามาอยู่ในแบบคลังแสงเล็กนั่นเองนะครับผมผมเอาบัตรฟ้ามาเล่นนะครับ คือคอนเซปต์เด็ดนี้เอเด็ดนี้พ่อมึง คอนเซปต์ อี พี นี้คือเราจะมาดูกันนะครับ ว่าผมมีบัตรฟ้าสองอันเนี่ย เราจะรอดสักตาไหมนั่นเองนะครับผมนะ จะพยายามเล่นให้สุดฝีมือแล้วกันนะครับ คนดูอาจจะไม่ได้สอน trick อะไรเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะไม่ได้สอนอะไรเลยนั่นเองนะครับ แต่อาจจะเป็นการแนะนำว่าเราควรเล่นยังไงนะครับ เวลาเอาบัตรฟ้ามาฟาร์มควรเอาปืนอะไรมา ผมแนะนำเป็นลูกซอง type กระสุน type แปดนะครับ สาเหตุที่แนะนำกระสุน type แปดเพราะบอทมันเยอะนั่นเองนะครับ เราไปยิงหัวยิงตัวมันตายยากครับผม ผมเลยแนะนำว่าเอาพวกลูกซองดีกว่านั่นเองนะครับ จะเล่นให้ดู เนี่ยเห็นไหม มันจะดีกว่านะครับคนดู โอ้ดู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 บอทมันเยอะนะครับ บอทมันไม่ได้ตัวสองตัวนะครับ คนดูเอ้ย เขาเรียกว่ามันมาทีนึงมันมากันเป็นกองทัพครับ แต่ผมยังไม่เข้าไปด้านในตรงเพื่อนเข้านะครับผมผมรู้สึกว่าเข้าไปเราอาจจะเดทลองกองสเปรงลองแงงได้นั่นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับคนเนาะ บางคนเขาอาจจะเข้าไปเขาคุ้มกว่า แต่ส่วนตัวผมคือไม่นั่นเองนะครับ ก็จะฟาร์มรอบนอกก่อน คลังแสงครับ ยิงคนก็รวยเปิดเซฟก็ใช้ได้นะครับคลังแสงเล็กแต่ส่วนตัวผมจะเน้นเป็นยิงพวกบอทมากกว่านั่นเองนะครับผมเพราะบอทมันมีพวก magazine หกสิบนัดของ เอ เค เราสามารถเอามาต่อยอดซื้อขายอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับผมฟาร์ม rate drop การฟาร์มถือว่าดีนะครับ ถ้าเราไม่ต้องเปิดเซฟแล้วก็ฟาร์มดีได้ โหแม่งหนีกูโคตรไวเลยบอท เหมือนจะมีคนโอ้ ดูดิดูความน่าเกลียดของบอทนะครับคนดูเนี่ยคุณผู้ชมดูไว้ บอทแม่งปรับใหม่แบบมันน่าเกลียดมากมันยิงอกเลยนะครับ ผมถึงแนะนำว่าเล่นลูกซองแล้วลองปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้มันร่วงเลยนะครับ ไม่งั้นสู้กับมันยาวครับผม ผมว่าผมต้องใส่ลูกกระสุนลูกซองแล้วแหละ โอเคเปลี่ยนกระสุนก่อน ผมจะค่อยๆเล่นไปนั่นเองนะครับคนดูก็อยากเล่นตามก็เล่นกันได้นะครับเราจะค่อยๆขยับนะครับผมเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนอยู่หรือเปล่าแล้วเราเล่นลูกซองนะครับเราต้องเล่นเป็นสายลูกติ๋มนะครับผมนะลูกอีช่างติ๋ม ที่ใครๆหลายๆคนชอบพูดกัน เนี่ยถ้าไม่ทำอย่างนั้นจริงอ่ะผมบอกเลยสู้กับไอ้พวกฟอร์เซตใหญ่ขนาดนี้เหนื่อยนะครับ พวกบอทขนาดนี้มันมันจะมาหาเราเองอัตโนมัติอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมผมรู้สึกมีคนเข้ามา อ๋อเพื่อน ผมจะค่อยๆเล่นนะครับขึ้นอยู่กับ step ทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นตามผมก็ได้นะครับผมจะเล่น step ผมจะเล่นค่อยๆขยับไปทีละนิดนั่นเองนะครับผม ที่จริงก็อยากเล่นแบบบ้าคลั่งแหละ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราเล่น safe ได้ยิ่งดีนะครับผม อันนี้คือความคิดผมนะครับ อยากเล่นอยากไหนไม่มีใครว่าเรานั่นเองนะครับเล่นตามที่เราชอบเลย ปึ๊บโอเค ของในกระเป๋าบอทชอบมีของดีนะครับพยายามเช็คกันด้วยนะครับคนดู อู้อันนี้เซก้าโหดกว่าผมอีกว่าเชื่อแล้วตูแทนเลยไงเซก้าโหดขนาดนี้ โอเค สาเหตุที่เซก้ากระบอกนี้ดีกว่าของผมนะครับ มีอย่างเดียวครับคือแม็กแม่งใหญ่มาก นั่นเองนะครับมันทำให้ผมลั่นกระสุนยิงบอทได้ดีขึ้นโคตรๆนะครับ เชื่อมีคนครับคนดู มันมีคนมา มันมีคน ผมขอเปลี่ยนกระสุนเป็นกระสุนห้านัดนะครับ เพราะกระสุนไอ้ที่มันอยู่ในแม็กนี้มันไม่ดี ผมพูดแค่นั้นเลยว่ากระสุนมันค่อนข้างจะโง่มากนะครับ ผมจะใช้หลีกนี้สู้แล้วกันนะครับ ดู มันมีคนมีคนกระบอดยิงกันนะครับเราจะรอนะครับ ไม่รู้เพื่อนเรายิงกระบอดหรือเปล่า ตายนะครับเราสอยคนแตกไปหนึ่งนะครับ นี่เราคนดูการใจเย็นนะครับ เราเล่นลูกซองครับเราติ่มยังไงเราก็ชนะครับผมถ้าเขาไม่ใส่เจาะการเจาะขาแบบหนาๆยันเข่าอ่ะ อืม อ่าประเด็นของผมคือตอนนี้อะไรรู้ไหมครับคนดูผมไม่มีเป็นด้านของ ยาฮิวนะครับ บอทหรือคนวะอันนี้ผมไม่มั่นใจผมขอพันก่อนนะครับ เพื่อความ safe มีคนจะเข้ามาอีกนะครับ โอ้ยรู้แล้วครับพี่ครับผมรู้แล้ว ตัวเองก็จะเอาไม่รอดแล้วครับ อยากช่วยนะครับแต่ประเด็นคือตัวแค่ตัวผมเองก็เอาไม่รอดนะครับ เพราะมันมีคนนะครับจ้องจะเล่นผมอยู่ โอเค เอาน้ำผลไม้มา โอ้ยิงเข้าหัวแม่งยิงเข้าหัวผมสวนไม่ทันโอ้แตกเลยงอนเลยงอนเลยงอนมาก มาครับคนดูเราต่อกับตาที่สองแล้วนะครับตาแรกที่ผมแตกไป ค่อนข้างจะเซ็งนิดนึงนะครับผมโดนเข้าหัวเต็มขมับเดทเลยนั่นเองนะครับผมยิงเขาเรียกว่าไม่เชิงยิงไม่ทันครับผมยิงทันแต่กระสุนเขาเข้าหัวครับผมเลยไม่มีโอกาสได้แก้ตัวนะครับตาตะกี้โอเคผมก็มาคู่กับลูกซองคู่ใจของผมเหมือนเดิมนะครับเพราะลูกซองกระบอกนี้ค่อนข้างจะโหดเหี้ยม มากๆ โอ้ ไม่นะซาร่า ฉันขอโทษ แต่ฉันต้องใช้เกราะของแกน่ะ บอทเหรอ ปล่อยมันใช่เหรอเอาจริงนะ อือหือ กำลังไปครับกำลังไปครับ ไปบวกไหนกันแล้ว โอ้ โอ้ลูกซองขอให้โชคดีเพื่อนโอ้มันไล่ยิงกูแล้วเพื่อนโอ้โห ผมไม่ไหวนะ ถ้าไล่ยิงกันอย่างนี้ อัวก็ไม่ไหวนะ ค้นดูของครับเผื่อได้อะไรกลับบ้านดีๆ โอเค โอ้อันนี้สองพันโอเคอยู่ โอเค ของโคตรโง่อ่ะ อือหือ มาก็เป็นล้านเลย บอทแน่เลย เฮ้ยคนเหรอเนี่ย นั่นไง ไอ้เหี้ยตาย
Can't even take a couple of pills.
กูว่าแล้ว หืม เรียบร้อย โอเค โอ้โห เพื่อนเราทำการเก็บหมดแล้วก็ขึ้นสวรรค์ไปก่อนเรานะ โอ้เกาะห้า อือหือ อู้คนดูเราได้ของดีแล้วล่ะ อือหือ เอ วัน ว่ะ กระสุนก็ข้างจะดีซะด้วย ผมรีเลยได้ปะผมรู้สึกว่าของมันดีอยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องหาอะไรเพิ่มแล้วอะ โอ้ ผมว่าตูรีได้เลยนะเนี่ย อืม อันนี้ของเพื่อนเราทั้งนั้นเลย ปึ๊บ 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 ใส่แมกกาซีน ปึ๊บ โอเค กินยงกินยาให้พร้อมก่อน อย่างแรก สิ่งแรกที่ควรทำคือเอากระสุน เอ วัน ใส่ แม่งวิ่งเปิดเซฟกันเอราวัณเลย ตายแล้ว ผมได้ของดีแล้วสิ ได้ก่อห้าแล้วสิ จะอยู่ทำไมล่ะนี่ ประเด็น โอ้โห ขอกำลังเสริมหน่อย โอเค ออกอีกด้านหนึ่งดีกว่า เคลียร์ของแล้วออกดีกว่า โอ้โห สงสัยจะไม่ได้เข้าด้านใน ต้องเคลียร์ของแล้วออก น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด โอเค ขอรูทแบบเนียนๆก่อน ก่อนจะออกครับ ตัวตูเคลียร์ออกเลยดีกว่า ตูจะได้ไม่ขีดก่อน อืม อยากรู้อย่างเดียวนะครับ airdrop มันเอาไปยัง โอ้ น่าจะส่วนใหญ่น่าจะอยู่ด้านในกันหมด เอาได้เวลาดอย airdrop ฟรี เจ๋งแจ๋ว โหของอย่างโง่ ของโง่จริง ว่าจะเปิดออก จะเจอ airdrop อย่างนี้ ท้อเลย โอ้ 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 บี พี อันนี้กระสุนโอเคอยู่ เฮ้ย airdrop คลังแสงจริงปะเนี่ย อือหือ ทองแดง ถังแก๊ส เหลือจะเชื่อ โอ้ ไม่เอากลับหรอก หนัก ถังแก๊ส หรือเอากลับดีวะ เออ เอากลับก็ได้วะ เออ แล้วกูจะเอามันกลับยังไงวะเนี่ย ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ ฮึบ แล้วขยับมันมาหนึ่งช่อง ฮึบ ฮึบ โอเค เอาถังแก๊สกลับบ้านก่อน เรียบร้อย ได้ถังแก๊สกลับบ้านแล้ว เอาวะ อย่างน้อยก็ออกเยอะนะครับ เราดักยิง เซตห้า ได้ อืม เอาวะปืนนี้ผมเอาไปดักยิงคนต่อดีกว่า ออกดิครับรออะไร มันมีสาเหตุที่ผมออกนะครับ คือผมอิ่มแล้วนั่นเองนะครับคุณดู ถ้าผมไม่อิ่มผมไม่ออกนะ เอาเว้ย โอ้โห คุณนึกว่าเพื่อนตัวตายในรู เข้าใจแล้วเพื่อน หนูก็รู้มันจ้องจะเล่นคุณ คารูเลยเนี่ย โอ้แต่หลีกอันนี้ค่อนข้างจะดี ขอเปลี่ยนหลีกก่อนนะ เดี๋ยวเรื่องคนคุยกัน โอ้ในช่องฟรีมาตั้งหนึ่งช่อง ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ส่วนใหญ่เพื่อนรูทหมดแล้ว อืม ผมต้องนับเวลาเขาดาวไว้ในใจนะเนี่ย อือหือ มันมานะเนี่ย มันอยู่ด้านบน เพื่อจะไม่กลับจริงจังใช่ไหม ผมกลับแล้วนะ ผมได้เซตห้า ผมอิ่มแล้ว <laughs> หนูในคลังแสง อิ่มจัด ขออนุญาตเป็นหนูในหัวใจคุณ <laughs> อิ่มเลยอ่ะ เป็นหนูอ่ะ เฮ้ย ลงมา
Try better next time.
เรียบร้อย อิ่ม โอเคเฮ้ยสำหรับ อี พี นี้ไม่ขาดทุนเว้ยบัตรฟ้าออกเยอะอยู่ ยิงขาเซตห้าได้อิ่มอยู่ครับ ดู เดี๋ยวผมกดรายละเอียดให้ดูนะครับคนดู นี่เรายิงขาเซตห้ากับ เอ็ม สิบหก น่าจะเป็นบัตรม่วงนั่นเองนะครับ ก็อิ่มนะครับสำหรับ อี พี นี้นั่นเองนะครับใครชอบลืมกดไลค์ซินมาติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับอยากให้ผมไปดักยิงคนที่ด่านไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่รอ เอส วี ดี สายติ๋มเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับไม่รู้ว่าจะ อี พี ไหนแต่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับผม